ถ้าถ้าสมมุติจะมาช่วยบ้านนี้ต้องเข้าทางนี้ ถ้าจะช่วยบ้านโน้นต้องเข้าทางโน้น ถ้าถ้าสมมุติจะมาช่วยบ้านนี้ต้องเข้าทางนี้ ถ้าจะช่วยบ้านโน้นต้องเข้าทางโน้น
อืม
ฝั่งนู้นเป็นท่าท่าสแกฝั่งนี้เป็น
ต้องต้องเอามาสองตัวจะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน
ไปไหนวะ ไอ้กอง
สองเมตรสองเมตรกว่า
เข้า เอาเครื่องจักรมา สร้างเมื่อใด
อันนี้สร้างปี
นี่ไม่นานเท่าไหร่นะ
ไม่นาน
ก็ไปให้ชาวบ้าน
ปีเท่าไหร่ผู้ใหญ่ ปีปีหกสามเหรอ
ตรงไหนที่มันยังไม่ไหวก็เขี่ยไว้ข้างๆก่อน
ต้องเปิดทางตรงนี้ก่อน
รถเทรลเลอร์ รถเทรลเลอร์ รถโคครับ ครับ
เซมเซมมีวิดีโอไว้บ้างไหม
วิดีโอหมดเลยครับ
เจสซี่ ดินมันทางดีเลย
ฟ้าไม่มาเหรอ มันจะเข้ามาบอกว่า อย่างนี้เหรอ
ใช่ ใช่ใช่
บ้านอื่นสูงขนาดนี้ไหมดินอ่ะ
ไม่ค่ะ
อันนี้นี่คือบ้านที่อยู่ใกล้สุดแล้วก็ดินสูงสุดใช่ไหม
นู่นฝั่งนู้นอีกสาม
แต่
น้ำมันผ่านรอบๆแล้วไอ้ดินมันก็เข้าไง
อ๋อมันเกิดจากการตกตะกอนเหรอใช่ไหม
ใช่
แหละแต่ความขุ่นมันเยอะ น่าจะเท่าเท่านั้นเลยใช่ไหมเนี่ย
กี่ปีแล้ว
ไม่สังกะสีครับ
มาอยู่สถานการณ์กี่ปีแล้ว
ตรงนี้นะครับ
เจอเมื่อก่อนไม่รุนแรงขนาดนี้เนาะเมื่อก่อนก็เกิดเนาะ กลายเป็นบ้านอยู่ในถ้ำแล้วนะ เนี่ยถนนไปนู่นนะครับ
มารู้สึกตัวมารู้สึกตัวตอนเตียงนอนมาโยกๆครับมาเต็มหมดหมดเลยครับ
ผม เอาตัวจะไม่รอดอยู่ ไปเข้าของ
ครับ
แปรงฟันต้องใช้น้ำขวด
แต่ช่วงบ่ายนี้